นี่คือรถ Alphard 40 ที่ถูกยกระดับโฉมภายในให้เป็นที่นั่งระดับ First Class ครับ เรามาดูกันครับ วันนี้เรามีรถ Alphard 40 ตัวล่าสุดนะครับ ที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เอามาปรับแต่งภายในเนี่ยให้เป็นที่นั่งหรูระดับ First Class เหลือ 2 ที่นั่งพร้อมที่กั้นกลางแบบใหม่เลย เรียกว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถ Lexus ครับ ประหยัดไปหลายล้าน แต่ได้รถสุดหรูแบบนี้ครับ เดี๋ยวตามผมไปชมกัน นี่เลยครับ ภายในของรถ Alphard คันนี้เป็นแบบ 2 ที่นั่งหนังเกรด A ระดับ Nappa นุ่มมาก แล้วก็ที่นั่งอลังการ มี partition กั้นกลางรุ่นใหม่เลยครับ ที่เป็นแบบดีไซน์มาเฉพาะสำหรับ Alphard 40 คันนี้เลย จอวายกว้างครับขนาด 40 นิ้ว แล้วก็มีกระจกเนี่ยกั้นกลางขนาดใหญ่ เป็นกระจกที่แบบใสขุ่นได้ครับ แต่เรามาดูที่นั่งกันก่อน โอ้โห ที่นั่งนี่ต้องบอกได้เลยว่านั่งสบายมาก แล้วก็เราสามารถที่จะปรับที่นั่งเนี่ยยืดขาได้แล้วนอนสบายเลยครับ ดูขาแบบยืดได้แบบสุดๆเลย ยิ่งกว่านั้นนะครับ เรายังมีทั้งระบบเบาะดันหลังเบาะนวดนะครับ มีแอร์เป่าเนี่ย3ระดับ เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆครับกับตัวนี้ เป็นไงครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่เหลือด้านในกันดีกว่าว่ามันสุดยอดแค่ไหน เรามาดูกันครับว่าฟังก์ชันคันนี้นะครับ มีกระจกเนี่ยเราสามารถกดขึ้นลงไฟฟ้าได้เลย แล้วก็ปรับให้เป็นใสขุ่นได้นะครับบานใหญ่ครับ แล้วก็จอนี่เป็นจอพิเศษนะครับ เป็นแบบจอวายที่เฉพาะที่เราครับที่ partition ตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้จอแบบนี้เหมือนกับเป็นจอของ Lexus ตัวใหม่เลยนะครับ ที่เป็นขนาดวายมาก แล้วก็มาดูครับฟังก์ชันครบครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นต่างๆ สั่งงานจากรีโมทได้ง่ายๆครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ครับ Every time you go away มาฟังเพลงกันครับ
Hey, if we can solve any problem,
โอ้โห
why do we lose so many tears?
เสียงใสเบสกระหึ่มเลยครับคันนี้ อ่ะ เรามาดูการ test ระดับการดูหนังกันครับ test 4K โอ้โห ทุกท่าน เหมือนกับการดูหนังอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยครับ กระหึ่มมาก แล้วนี่ก็คือการตกแต่งภายในทั้งที่กั้นรวมถึงเบาะเนี่ยในรถ Alphard 40 ตัวล่าสุดที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจครับ ต้องบอกเลยว่างานระดับนี้ทั้งระบบการตกแต่งทั้งภาพและเสียงภายในขนาดนี้เนี่ยครับทุกท่านไว้วางใจได้ที่ Mirage ครับ ใครที่สนใจสอบถามมาได้ที่ Mirage Audio นะครับทุกท่าน